เราก็จะได้เห็นเจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพจิตลงพื้นที่ไปเยียวยาประชาชนเหล่านี้ โดยไปในนามของทีม เอ็ม แคท หรือว่าทีมเยียวยาจิตใจของประชาชนครับ บทบาทหน้าที่ของทีมนี้ลงรายละเอียดกันดูนะครับ ว่าเขาใช้หลักการอะไรในการเยียวยากับประชาชนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าเขาจะเข้าไปคุยกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีภาวะซึมเศร้าหรือว่าหวาดกลัว หลักการทางจิตวิทยาที่เขาใช้ในการไปพูดคุยกับประชาชนก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนที่ประสบภัยรู้สึกปลอดภัยก่อนนะครับ การที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยเนี่ยต้องทำโดยการรับฟังอย่างเข้าใจแล้วก็ปลอบใจให้รู้สึกสงบ หลังจากนั้นก็จะให้ข้อมูลให้ความหวังสร้างความเป็นไปได้ในการที่จะแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานให้ความช่วยเหลือต่างๆ จากภาครัฐแล้วก็ชวนมองในแง่บวก ส่งเสริมให้ชุมชนเดินหน้าแก้ปัญหาฟื้นฟู และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งส่วนนี้ถือว่ามีความจำเป็นนะครับ เวลาเราเจอคนที่เขาตกอยู่ในความทุกข์เนี่ยแน่นอนว่า เขาจะต้องมีสุขภาพที่ดีก่อนอย่างน้อยคนเราถ้ากินได้นอนหลับ
ครับ
นอนหลับสักตื่นนึงตื่นขึ้นมาอาจจะเดินหน้าแก้ปัญหาชีวิตต่อกันได้นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไปเจอคนไหนที่เริ่มที่จะไม่กินข้าวแล้วหรือว่ามีความเครียดสูงเนี่ยอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องส่งเข้าไปสู่ระบบโรงพยาบาลต่อไป